สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำกบส่ายนะครับ ไว้สำหรับตีปลาช่อนจอมซุ่มนะฮะโอเค มาลองดูกันนะฮะ กบส่ายตัวนี้นะครับ องศาปากก็จะอยู่ที่ 55-60 นะครับ ความยาวนี่ก็ 4 เซนโดยประมาณ ตัวจริงอาจจะใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ลองร่างขึ้นมาคร่าวๆดู ป่ะ เดี๋ยวไปเหลากันเลยดีกว่า ไม้ที่ใช้ก็จะเป็นไม้โมกสุดฮิตนะครับ แล้วก็จะมาวัดองศาก่อน ต้องดูรูปทรงไม้ด้วยนะครับว่าไม้ ความโค้งความงอมันอยู่ด้านไหนนะครับ ก็วัดตามมันไปเลย โอเค เมื่อได้องศาแล้วครับ ก็จะ ใช้เลื่อยตัดนะครับ ใช้เลื่อยตัดองศาปากได้แล้วนะครับ ก็จะ วัดความยาวนะครับ ตัวนี้เราจะทำ4 เซน แล้วก็จะ ให้มันเกินมาหน่อยสัก 4.5 เซนนะครับ เผื่อ เมื่อวัดได้แล้วนะครับ ผมก็จะใช้เลื่อยนะครับ เลื่อยมาร์ก ตรง 4.5 ไว้นะฮะ ต่อไปก็จะเริ่มเหลาเลยนะครับ โดยที่เอาเปลือกไม้ออกก่อนนะฮะ ผมใช้ดินสอนะครับ มาร์ก ในตำแหน่งที่เราจะ เหลาส่วนแรกนะครับ แล้วก็ส่วนที่2ครับต้องมาร์กไว้จะได้ไม่งงนะ เหลาในส่วนที่ช่วงท้ายก่อนนะครับ ในการเหลาก็เหลาให้เป็นกลมนะครับ เหลาส่วนแรกได้แล้วก็จะเริ่มเหลาส่วนที่2นะครับ ที่มาร์กไว้ ก็จะเหลาให้มันเท่าๆกันทั้งรอบด้านเลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปเราก็จะเลื่อยตัดออกมาจากตัวไม้เลยนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ต่อไปก็จะเหลาตกแต่งนะครับให้ตรง เมื่อเหลาแบบหยาบด้วยแล้วนะครับ ก็จะฝนตรงที่ปากกันนิดนึงนะ เพื่อจะให้มันเรียบเสมอกันแค่นั้นนะครับ เมื่อปากเรียบสนิทดีแล้วนะครับ ก็จะ ใช้เหรียญนะครับ มาวางท่าเพื่อที่จะให้ปากมันกลมเท่ากัน ทั้ง สองด้านเลยนะครับ แล้วก็จะเหลาเข้าไปตรงที่ เรามาร์กไว้นะฮะ ก็จะทำการขัด เหยื่อนะครับให้มัน เรียบแล้วก็ ดูดีกว่านี้หน่อยนะ แล้วก็จะลองมาวัดดูนะครับ4 เซน ประมาณเท่านี้นะฮะ แล้วก็จะตัดออกนะครับ4 เซนโอเคด้านหลังยังใหญ่อยู่นะฮะแล้วต้องเหลาออกอีกนะครับ ก็ขั้นตอนนี้จะเป็นการตกแต่งแล้วนะฮะ พยายามอย่าให้มัน กินเนื้อไม้เข้าไปลึกครับมันจะแก้ไม่ได้ เดี๋ยวจะมาสำหรับผูกพู่นะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้ คัตเตอร์นะฮะค่อยๆกดลงไปนะครับ ต่อไปเราก็จะผ่าหลังนะครับตามลำดับเลย ครับผ่าหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็จะเอาไปวางลวดกันเลยนะครับ ลวดจะเป็นลวดสแตนเลสนะครับขนาด 0.8 นะ ก็จะดัดส่วนที่เป็น ห่วงด้านบนก่อนนะครับ ความรู้ก็จะประมาณนี้นะครับ พอได้ตำแหน่งก็จะ เผื่อนิดนึงนะ ประมาณนี้โอเค ก็จะใช้ขี้เลื่อยปิดตรงด้านหลังนะครับ แล้วก็เก็บงานอีกนิดนึงก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ อุดขี้เลื่อยแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะมาหาจุดถ่วงนะครับของเหยื่อตัวนี้ ด้านล่างนี้ก็จะ2เซนครึ่งนะครับ แล้วก็จะถ่วงประมาณ1เซนนะฮะ วางให้อยู่ทางด้านท้ายของตัวเหยื่อนิดนึงนะครับ โอเค จุดนี้นะ อันนี้นะครับ ใช้ตะกั่วนะครับ ขนาดเท่าลูกปืนเนี่ยนะฮะ ยัดเข้าไปในนี้เลย ครับ เดี๋ยวก็ใช้ขี้เลื่อยอุดนะครับ เมื่อกาวแห้งดีแล้วนะครับ ก็จะมาเหลาเราเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับ ขัดเป็นที่พอใจแล้วก็ เคลือบด้วยกาวร้อนเลย ครับ เมื่อขัดเสร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่เราก็จะ เอาไปทำสีนะครับ แล้วก็ ผูกพู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ พร้อมกับใส่ตะขอ ไปทำสีครับ สีแห้งดีแล้วนะครับ ก็จะเอามาติดลูกตาสักหน่อยนะฮะ เพิ่มความดุดัน เดี๋ยวก็จะเอาไปเคลือบนะครับ หลังจากเคลือบเสร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่พู่แล้วก็ใส่ตะขอนะฮะ ผมจะใส่พู่บัตเบดนะฮะ ก็จะยาวๆหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามาด้วยนะครับ แค่ยัดเข้าไป เนี่ยนะครับ ยัดเข้าไปแค่นี้ก็ จบแล้วนะฮะ ไปก็จะใส่ตะขอเลย จะต้องเก็บพู่ก่อนนะครับ ใช้ยางรัดพู่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ตะขอนะครับ ตะขอนี่เป็นขนาด2 โอนะฮะ ยี่ห้อดัง ตัวกานี่ก็จะเป็น สายสลิงเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะใช้ PE นะครับ มัดกาดตัวนี้ติดกับตะขอนะครับ ก็จะใช้ กาวร้อนนะครับหยอด เพื่อให้มันติดกันไว้นะ ครับ กบส่ายแล้วก็เรียบร้อยนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักกันดู กบส่ายตัวนี้ก็10 กรัมพอดีนะครับ ไม่ต้องพันตะกั่วฟิวเพิ่ม สามารถปรับใช้เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพู่ตะขอหรือ การทำสีอะไรพวกนี้นะฮะ ลองทำในแบบที่เป็นตัวเองนะครับ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ไปทดสอบ
กบส่ายถ้าหน้ามันใหญ่มันก็จะส่ายเสียงดังนะครับ ตัวนี้มันหน้ามันเล็ก มันก็เลยส่ายเบาๆนะ โดนครับกบส่ายครับ โอ้โห นี่ครับ4 เซนนะครับ หัวนี่โดนลูกดอกด้วยนะครับเนี่ย โอเคปล่อยนะครับมาเทสไม่ได้มาล่านะครับ ไปเดี๋ยวจะลาทุกท่านในภาพนี้นะครับ